สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับดีเจหาไทยนะคะ กับรายการณจุดจุดนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอเบาๆลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นเพลงหวานๆอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ก็อันนี้ได้เหรียญทองมาเยอะเลยนะคะ จากการกดไลฟ์ของเพื่อนๆนะคะ และก็การคอมเมนต์ดีๆนะคะทำให้เราได้ถ้วยรางวัลมาเยอะแยะมากเลยนะคะ ค่ะก็ทุกคนอยากจะไปฟังนะคะ อืมเพลงวันนี้เพลงอะไรคะ คนบนฟ้า คนบนฟ้าค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะไปได้ฟังกันนะคะ ส่วนวันนี้นะไม่ได้ร้องนะคะ แต่ว่าเป็นกำลังใจให้พี่ชายคนนี้ค่ะพี่บิ๊กนะคะ แล้วก็เพื่อนที่ดีดกีตาร์ของเรานะคะ ค่ะไปชมกันเลยนะคะ กุ้งกิ้งอ่ะ ค่ะพร้อมกันหรือยังคะวันนี้
พร้อมแล้วครับ
ค่ะพร้อมแล้วก็หนึ่งสองสาม
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมายมันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ โอ้ในมือของฉันนั้นมีความฝัน แต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไร ฝันก็ฝันไม่มีความหมายมันไม่มีใครยังคงเหงา โอ้ บทเพลงรักยังคงรำร้องจากคนเหงาคนที่ยังหม่นหมอง คนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงามวันที่ฟ้า เปลี่ยนเป็นสดใส วันที่รักฉันนั้นมีความหมายวันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายหากฉันได้มีเธออยู่และเดินไปด้วยกันก็ขอให้มีจริง ในมือของฉันนั้นมีความรัก และฉันก็หวังว่าคงสักวัน นับถอยหลังเพื่อรอวันนั้นวันที่มีเธออยู่ตรงนี้ ข้างกัน คนที่ฟ้าส่งมาให้ฉัน คนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหน คนที่เดินตากฝนกันจนวันสุดท้ายลองให้มีความสุขใต้เงาพระจันทร์คนน่ารักคนที่อ่อนไหว คอยบอกรักจุบจุบก่อนนอน คนที่คอยดึงหูตอนที่เราแอบมองงีงอชอบงอนตุ่มป่อง จะเป็นเช่นไรหากคนคนนั้นมันมีจริง โว้โอ เฝ้ารอ โว้โอ เฝ้าคอย นับวันว่าคนบนฟ้าที่มาจากฝัน จะมีจริงไหม โว้โอ เฝ้ารอ โว้โอ ว่าคนที่อยู่บนฟ้า นับวันเฝ้าคอยคนจากฟ้า จะหล่นมาตอนไหน
ว้าว จบลงไปแล้วนะคะ ดีใจไหมคะที่ได้ร้องเพลงนี้
ก็ดีใจครับ
ส่วนตัวเองนี่เขินมากค่ะดีเจหทัยแล้วคนนี้รู้สึกไงกับดีเจหทัยคะ
ฮะ
อันนี้อยากมีความในไหม
จะมีคำไหน
ไม่มีนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ทำว่าความรู้สึกดีๆอย่างเงี้ยนะคะ มีให้การส่งถึงทุกคนได้นะคะ ก็ดอกกุหลาบดอกนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจกับทุกๆคนละกันที่เพิ่งสอบเสร็จนะคะ พี่มีอะไรจะบอกคนที่สอบเสร็จบ้างไหมคะ
ก็ ขอให้โชคเอทุกๆคนครับ
ชอบเอนะคะ ดีจังเลยแล้วแบบว่าไงบ้างคะ
เรียนให้ดีปีละครั้งเรียนให้มั่นครั้งละสองปีพี่น้อง
โอ้โหนะคะ ใครได้พอนี้ก็ดีนะคะ ของเรานะคะ ขอสักครั้งและจะตั้งใจเรียนต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะ คลิปหน้าเรามีอะไรนะคะ หรือว่าจะมีอะไรเป็น prop อีกเนี่ย ก็ติดตามมาช่วงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ